สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมรถเข้าใหม่อีกคันนะคะ ใครที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งานเป็นรถสไตล์ผู้บริหารอีกคันนะคะ คันนี้สวยแล้วก็เลขไมล์น้อยมากๆ คันนี้นะคะเป็น Honda Accord เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ อี แอล นะคะ รถปี สองพันสิบแปด ราคาคันนี้ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์การใช้งานแค่ หนึ่งแสนกับเก้าพัน เท่านั้น แล้วรถมือเดียวด้วยนะคะ เช็คศูนย์ตลอดเลย แล้วเรารับประกันโครงสร้างเลยนะคะ คันนี้ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน รายละเอียดของตัวรถนะคะ เดี๋ยวเก๋พาชมรอบคันกันเลยนะคะ ว่าคันนี้จะสวยคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ มาดูที่ด้านหน้าของตัวรถนะคะ โคมไฟนะคะสวยๆ ใสๆ ไม่มีร่องรอยของสะเก็ดหินใดๆเลย ด้านหน้าของตัวรถนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนใดๆแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ประวัติการชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอน แล้วก็ตัวกระโปรงหน้ารถนะคะ สันเหลี่ยมยังคมๆ นี่เลยฝากระโปรงนะคะ เดิมๆ สีเดิมๆแน่นอน ได้เป็นสีขาวมุกนะคะ คันนี้สภาพเดิมๆเลย ใครสนใจนะคะ อยากมาชมรถตัวจริงได้นะคะ สภาพของตัวรถนี่เก็บบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงาน Honda เลยนะคะ ส่วนตัวยางใช้กันอีกยาวๆเลย ได้ยางมิชลินมาด้วยนะคะ คุ้มมากคันนี้นะคะ รถคันนี้หรูมาก เหมาะมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบรถเก๋งใหญ่นะคะ คันนี้เหมาะมากๆแล้วก็ขับดีแน่นอนค่ะ ส่วนกระจกรถนะคะ เป็นกระจกเดิมๆจากโรงงาน Honda ไม่มีประวัติเปลี่ยนไม่แตกร้าวแน่นอนค่ะ การที่เราดูกระจกรถนะคะ เขาจะมี part ของเขาอยู่ นี่บ่งบอกได้เลยว่ารถไม่เคยโดนชนมาแน่นอน เพราะกระจกเดิมๆนะคะ ถ้ารถโดนชนมานะ ตรงนี้ไม่มีโลโก้ของ Honda แล้วก็ไม่มีเลข part number อยู่แน่นอนค่ะ คันนี้ให้ดูเลยโครงสร้างเดิมๆแน่นอน ติดตรงนี้คิ้วกันศาสตร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ คือเป็นรถที่น่าใช้งานแล้วก็ออปชั่นดี safety นะคะ ระบบ safety ดีมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน ส่วนแผงข้างประตูนะคะ เขาเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ มือจับเป็นสีโครเมียม ตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้าที่ด้านล่างนี้นะคะ วางแก้วน้ำมีที่ชุดลำโพงให้ด้วย ซอกเสาหน้าตรงนี้นะคะ ให้ดูโครงสร้างเลยน็อตทุกตัวแทบไม่เคยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ได้รถโครงสร้างเดิมๆ คือที่เพชรยนต์นะคะ เขาจะมีแต่คัดรถเกรด A มาให้ลูกค้า ดูรถมือสองไม่เป็นนะคะ มาที่นี่ลูกค้าได้รถมือสองสภาพเกรด A ไปใช้งานแน่นอนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ส่วนซอกเสา B ตรงนี้น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนนะคะ แล้วก็ได้เป็นแผ่นเพจเดิมๆมาแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยแกะเงาใด ๆ ด้านในของตัวรถนี่ยิ่งกว้างขวางนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ฝั่งผู้โดยสารปรับไฟฟ้าเช่นกัน แล้วด้านในนะคะ ด้านในของตัวรถคอนโซลด้านหน้าดูแลความสะอาดมาอย่างดีเลยนะคะ รถคันนี้เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนกับเก้าพัน เท่านั้น นี่นะคะ ได้จอทัชสกรีนมาด้วย แอร์ออโต้มาให้พร้อมนะคะ จอตรงนี้นะคะสามารถแสดงผลกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้มาใช้งานกันง่าย ๆ แบบนี้เลย คอนโซลด้านกลางถือว่ากว้างขวางมาก ใครที่สนใจรถเก๋งนะคะ ขนาดใหญ่คันนี้ขับดีแน่นอน ยิ่งออกต่างจังหวัดนะคะ ขับมันแน่นอน มาดูด้านในนะคะ ฝั่งห้องผู้โดยสาร ห้องผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำมา คอนโซลกลางสามารถพักแขนได้ วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ นี่ ฝั่งนี้นะคะสามารถเอื้อมมือหยิบของด้านในห้องเก็บสัมภาระได้ด้วย คือสะดวกมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถคันนี้นะ เก๋มองว่าเป็นรถครอบครัวอีกคันหนึ่งได้เลยนะคะ เพราะขนาดของเขากว้างขวาง แล้วอเนกประสงค์มากๆ สะดวกสบายเลยนะคะ จะหยิบของด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระก็ยังได้เลย คันนี้นะคะ สวยๆ คุ้มๆ ราคาดีมาก Honda Accord คันนี้ สองจุดศูนย์ อี แอล นะคะ รถปี สองพันสิบแปด สภาพโครงสร้างเดิมๆ ยิ่งบั้นท้ายนะคะ สวยมากเลย ใครสนใจนะคะ มาชมรถตัวจริงได้ รถจอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขา สอง นะคะ ตอนนี้รถจอดอยู่ที่นี่เลย ใครสนใจอยากจัดไฟแนนซ์ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ แล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ได้โครงสร้างสวยๆ เดิมๆ แบบนี้เรามาดูในส่วนของไฟท้าย ไฟท้ายนะคะได้เป็น แอล อี ดี มานะคะ โลโก้ Accord ยังอยู่ครบๆ Honda ยังอยู่ครบๆ แบบนี้เลยนะคะ คันนี้คือสวยโครงสร้างเดิม ไม่มีประวัติการติดแก๊ส ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ ลูกค้าได้รถสภาพโครงสร้างเดิมๆ Honda Accord คันนี้นะคะยังว่าง รอลูกค้าเป็นเจ้าของอยู่นะคะ ใครจะเป็นเนื้อคู่เดี๋ยวรีบโทรหาเกดได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารฝั่งนี้นะคะ เบาะหนังสวยๆ ตึงๆ ใช้งานน้อยๆเลย ใครสนใจนะคะ Honda Accord ออปชั่นดี แล้วก็เหมาะมากๆเลยนะคะ เป็นรถครอบครัวได้อีกคัน ตรงนี้ได้ม่านกันแดดมาด้วยนะคะ ถือว่าเป็นรถที่หรูอีกคันหนึ่งเลยนะคะ เทียบเทียบกับตัว Camry นะคะ ก็ถือว่าเป็นรถค่าใช้งานอีกคันหนึ่งเช่นกัน มาดูในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction มานะคะ แล้วก็ได้จอทัชสกรีนมาด้วย แอร์ออโต้มานะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกับเก้าพัน เท่านั้น ใช้งานมาเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คที่ศูนย์ Honda ได้เลยว่ารถคันนี้มีเปลี่ยนอะไรไปบ้าง มีเข้าศูนย์เมื่อไหร่ยังไงนะคะ สามารถเช็คที่ศูนย์ Honda ได้ แล้วรับรถคันนี้ไปนะคะ ลูกค้าก็สามารถเข้าศูนย์ Honda ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ นี่เลยให้ดูโครงสร้างซอกหน้าตรงนี้นะคะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน ตัวปรับเบาะเป็นแบบไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะคะ สะดวกสบายเลย ทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับนะคะ เป็นปรับไฟฟ้าแล้วน็อตซอกเสาบีตรงนี้นะคะ ไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน ได้รถโครงสร้างเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ตัวปรับกระจกนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย นี่นะคะ เป็นรถโครงสร้างเดิมๆ คุณภาพเกรด A ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ราคาสุดคุ้มเลย หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเอ่อเป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล รถปี สองพันสิบแปด รถมือเดียวด้วย ใครสนใจคันนี้นะคะ แวะมาชมรถตัวจริงได้ รถจอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสองนะคะ ตอนนี้รถยังว่างอยู่ สภาพเดิมๆแบบนี้มาทดลองขับฟรีได้เลย หรืออยากจัดไฟแนนซ์นะคะ ที่เพชรยนต์มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นั่งประจำอยู่นะคะ มาจัดไฟแนนซ์ที่นี่ได้ แล้วลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สนใจคันนี้ add ไลน์เก๋มา เดี๋ยวเก๋ส่งข้อมูลรถทั้งหมดให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าข้อมูลรถว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเก๋ส่งข้อมูลรถให้ ไม่สะดวกมากรุงเทพนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านกันเลย ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น ผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดนะคะ สนใจคันนี้แค่หยิบโทรศัพท์มาโทรหาเก๋หรือว่า add ไลน์เก๋มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเก๋ส่งข้อมูลให้ มาอยากมาทดลองขับได้เลยนะคะ เดี๋ยวเก๋ส่ง location ให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เก๋จะมารีวิวรถราคาพิเศษคันไหนฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ